แม่แตสวัสดีครับ
ว่าไอ้ สวัสดีค่ะ
ครับ อ่าแม่ไปยังมานี่
ไอ้มาขายผักคือเก่าหั่นล่ะขายบักทั่ว
อ๋อขายบักทั่วขายทั่วซุมื้อเลยบ่แม่
ขายทั่วขายผักขายแบบบักไอ้เขือ
อืม
ก็ได้มือละร้อยมันบ่ทันเป็นหลายมันก็บักทั่วก็หมดไปน้ำแล้ว
อืมมันก็
ขายบักทั่วหมดก็เงินก็หมดน้ำพร้อม <laughs>
ครับ <laughs>
ซื้อเลขแล้วสิหนอนเลขแล้วอะซื้อ
ครับไอ้บ้านบ้านนอกเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้าไปซื้อลอตเตอรี่กันย่ายที่แรกว่ามันจานเก่าใบโอ้แปดใบมันน่ะเป็นเก่าใบ
ครับ <laughs>
ซื้อเก่าใบบ่ไก่ตัวนี้ แล้วว่าปะเซแล้วถือปะเซแล้วเอาถือหาจำบ่ซื้อเล่า
ครับ อืม ครับ ไอ้แม่คือให้เลขแม่นแท้บ่มาตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะบ่มาบ่มารางวัลใดก็มารางวัลหนึ่งเนาะ
ก็ ก็แม่นอยู่แต่ว่าหันแม่หัน
เวลาซื้อ
แล้วแปลเป็นไม่ใช่อันนี้
หัน
ครับ
อืม
แปลบ่เป็นฝันน่ะมันฝันได้อยู่แต่แปลบ่เป็นว่าสิเอาสิบขอรอนี่ยังบ่ได้เลย
โอ้
งวดวันหนึงแหละว่าสิเอาสิบน่ะ
ครับ
ว่าสิซื้อสิบโอ้ยสิบนี่สิบ่ทีมดอกว่าซั่น
ครับครับ
วาดยังบ่เอาวาสนานั้นบ่ถึงเลข
อ๋อ
บอกผู้อื่นบ่ถือ
มันว่าผู้บอกผู้อื่นล่ะผู้อื่น
แต่
เอ
<laughs>
ถือ
อของก็บ่ซื้อ
แต่ให้
ก็เจ้าของน่ะมันซื้อบ่ถื
ซื้อตัวไม่เฉย
อ
ครับให้
มันตัวใดบ่ซื้อ
มันไปเอาโต้ไม้เฉย
ให้โชคแต่ผู้อื่น
ให้เจ้าแต่ผู้อื่นอืม
ให้โชคแต่ผู้ผู้อื่นละงวดนี่
อืม
ก็จะว่าหกโต้ก็ได้
อืม ครับ
สามโต้ก็ได้
เออ
มันเป็นหยังสองโต้ก็ได้บนล่างก็ได้เบิดเป็นหยังจังบ่เอาสิบแปดก็ได้งวดนี่ค่ะบ่เอา
อืม
อืม
มันบ่มา
อืมบ่มามึงหันได้ก็ได้
แล้ววันนี้ก็
ไอ้
สิ
อัน
แต่แต่แต่เลขหนึ่งศูนย์นี่ไอ้อ่าเขาก็บ่ค่อยซื้อซื้อนำเด้แม่
แม่นเขาว่า
แม่น
เขาว่าเด็กยังสิมาออก
มันมายากเพิ่นว่าจั่งซี้
นั่น
อืมยัง
แต่มัน
จ้ะล่ะมันก็โดนๆมาเทื่อนึง
สิมาออก
ครับ
แม่น
นี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าอีหยังเนาะเพิ่นว่าอันสิบโอ้ยเว้าบ่ถือดอกเดียวนี่มันหลงความเว้าล่ะ <laughs> สิบร้อนร้อนร้อนมาเทื่อนึงเพิ่นว่
เออแม่นอ
อืม
า
ยู่
ครับ
นี่นี่เทื่อสอง
เด็กมากันนึง
ไอ้ขนาดผมไปจุดธูปไปได้จากแม่ฮันนี่เนาะครับ ที่ผมไปศรีสะเกษได้มาเจ็ดหนึ่งศูนย์
อืม
ครับก็
อ้ายเพิ่นไปอัน
มาบอกคนอื่นซื้อเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อนำ
อืม
อืม
แต่ผมก็ได้อยู่
เออ
ก็ซื้อไว้หนึ่งศูนย์น่ะก็ได้ลอตเตอรี่อยู่ครับ
โอ้ เออใช่อยู่เนาะจะได้จักใบล่ะ
เออ
ก็เมียได้อยู่พอได้อยู่ครับ
เออ
โอ้ใช่อยู่
ครับ
ขนาดอ้ายอ้ายแล้วไปเส้นหัวหมู
ครับ
แล้วก็เส้นหัวหมูบาดนี้หัวหมูอันในหูหมูนี่มันก็มีศูนย์ศูนย์
เออ
ครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วว่าเฮ้ยมันบอกศูนย์ศูนย์หนึ่งมันอันเสียงมันออกหัวหมูนั่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าซื้อแน่บัดนี้คนหนึ่งก็ไปซื้อไปซื้อบาทเพิ่นไปซื้อศูนย์หนึ่งแต่หนึ่งศูนย์น่ะนะมันกลับกันมันออกสิบเพิ่นก็ได้เพิ่นได้ตั้ง
ครับ อืมก็ได้เนาะ
คอยว่าสิเอาสิบ
สามสิบบาทพุ่นเพิ่นซื้อสามสิบบาท
สิบคักๆนี่ข่อยยังบ่ได้
เออ
ครับ
วาสนาข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยก็น้อยในวาสนาข่อยคือกันละปีนี้
แล้วมันสิได้งวดนี้ละงวดนี้ถือละปะแต่
ข่อยสิเอาสิบขอรอข่อยยังบ่ซื้อเอางวดบางหนึงค่ะ
งวดนี้ละถือละงวดนี้ถือละถือถือต้อง
เนาะ
ก็จะว่าแต่งวดนี้ก็
ถือ ค่อยได้แล้วเด้
แปดสี่
เลขอ่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แต่เพิ่นเว้าสู่ฟังก่อนเนาะ
ได้เลย เออ
แปดสี่
ครับ
แปดสี่
เดี๋ยวให้แม่แม่แม่แต่ฝันบ่เลขนี่
บ่เร่ง
เร่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังก่อนฝันมื้อใด
ไอ้โตฝันฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าอันในอำเภอมามาเพิ่นสิมาขอสิมาเอาโอ้ยว่าไอ้หนังสือก็บ่ฮู้มันคือสิให้เอาในอำเภอเนาะว่าเ
ครับ ครับ
หนังสือ
พิ่นก็ไปหาซื้อของมาไว้
ก็สิมัน
ไปแต่งงาน
แล้วบัดนี้ เพิ่นสิมาอันแต่งงานนำ
ครับครับ
แล้วบัดนี้ก็เลยหูเมื่อก็มากับฝันบ่ยาว้
โอ
ก็จะว่าจักสิแปลจังใดก็บ่ฮู้ดอก
ฝันแบบนี้ ฝันแบบนี้นี่ถ้าในตำรานะอ่าสิมีคนคือว่าตอนนี้คือเพิ่นบอกว่าชีวิตสิมีความสุข
อืมมันสิมีความสุขอยู่บ่คนอันหลุมกล้วยจนมือแตกเมื่อละนี่นี่นี่น่ะ
มี
อ๋อเดิมก็มีอยู่หั่นล่ะเนาะ
เดี๋ยวก็มีนะมีไปเรื่อยๆนะมีจะมาขายผักจากได้เงินเลย
จนห่อเลือดแล้วนี่ มือ
เออ
จะมาขายผักจากอะไรเงินแต่มือละก็บาทจากก็มีความสุขกันเลยนะ
มือ มือจน เอิกสิแตกตายแล้ว
<laughs>
ขายผักได้เงินก็คือคือมีความสุข
ครับครับ
มีความสุขแล้วถ้าถูกหวยเนี่ยยิ่งมีความสุขอีก
เออมีความสุขแล้ว แม่น
ความคิดมันก็อยากได้อยู่นั่นล่ะมันหัง
ครับ
เออ
บ่ได้หลายเทื่อ
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวงวดนี้เฮาเอาใหม่เนาะแม่เนาะ
ก็จังว่างวด
แม่น
เผื่อมีโชคมีลาภนำกันอีกเนาะ
นี้ มันสิมีมันบ่ฮู้แปลเอานี่ล่ะก็ว่า
ครับ ไอ้แล้วไอ้ไอ้ความฝันนี่ฝันสั้นๆเนาะ
วันซ่าๆคันคันเลขนี่ก็ได้แปดสี่
แล้วแม่แต่ตีตัวเลขได้ตัวใด แปดสี่แล้วก็เลขหยังอีก
แปดสี่สามแปดนี่ล่ะ
นี่เลขนี่อีหยัง
นี่นี่เลขตัวนี้นี่แหละเลขเพิ่นว่าเลขในความฝันนี่เพิ่น
อ๋ออ๋อนี่เขียนไว้แล้ว
อ่าเขียนไว้แล้ว
หก หกแปด
มีเลขหก หกแปดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่สามหนึ่งศูนย์เก้าแปด
หกแปด อืม
เจ๊ฝันนั่นแป้แป้เอาบ่เป็นดอกแล้วแต่ผู้ส้มสิอันแป้เอาเด้อ
เลขงามเลยนี่ ครับ อันนี้ก็คืออันนี้คือแม่แต่ตีให้เนาะ
อืม
อันนี้ตีแบบอาเจ้าของตีให้
อืม
แม่น
อืมเลขงามอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
อืมลองซื้อเบิ่งปัญหาถือ
เดี๋ยวเบิ่งมอๆก่อน ให้ท่านผู้ชมเขาลองซื้อเบิ่งน้องงวดวันที่ 16เมษายน หกสิบห้านี่เนาะ
อืม
ครับความฝันก็มีหกแปด สี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ด สี่สามหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้าแปด
อืม
ไอ้ความฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เลขงาม ครับ
อืม
อ๋อความฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
ครับมันแล้วอายุแม่แต่เท่าใดก็ครับอายุคนฝัน
อายุมันก็หกหกสิบสี่หกสิบสี่หกสิบห้านี่ปีนี้เป็นสิ
ปีนี้ อ๋อหกสิบสี่หกสิบห้าเพราะว่าเพราะว่าบางครั้งมันอาจสิมาอายุก็ได้เนาะ
จ้า
แม่
แม่น
ถ้าหกสิบสี่มันก็ใกล้มาแล้วมันก็อันเดือนสิบ
ครับ
หกสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่แต่ฝันอีกใกล้ๆเลขสิออกเดี๋ยวผมสิมาตามต่อความฝันของแม่แต่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีก
อืม แต่แปลบ่เป็นดอกเด้อ
ครับก็ให้
แล้วแต่สิอันผู้ชมสิแปลเอา
ให้ให้ท่านผู้ชมเขาซอยตีนำครับอืมฝันเห็นฮอดนายอำเภอมาขอแต่งงานพุ่นเด้นี่
แม่น
คนมีศักดิ์ศรีพุ่นเด้
คนมี คนมีศักดิ์ศรีคนมีรับราชการเนาะแม่
มี
มีบุญวาสนามียศมีด
มียศมีดาว
อืม
าว
ก็สิคือสิมีโชคละมั้งผมว่า
ก็จังว่าอัน
แม่นก็สิมีโศก
กับแปลเอาบ่เป็นดอกแล้วแต่ผู้ชมสิอันแปลเอาเด้อ
ครับอืม
คันใดแล้วก็สิคันใดคันใดน้ำเพิ่นก็สิดีแต่ว่ามันบ่ได้ มันสิมาขอให้ตื่นก่อนบัดนี้
มัน มันมันหูเมื่อก่อนมันหูเมื่อก่อนเออมันหูเมื่อก่อน
มามาตื่นก่อนเด้อ
ครับครับ
เพิ่นก็ไปซื้อของซื้อหยังมาไว้โอ้ก็มานั่งอันนั่งคิดนั่งจมว่าบ้ามันคือสิได้อันนายอันอำเภอเนาะหนังสือก็คือบ่ฮู้ฮู้อีหยังเนาะ
ครับครับอ่าสลับไปความฝันของแม่แต่ก็มีซ้ำนี่เนาะสั้นๆเนาะครับตีตัวเลขท่านผู้ชมแล้วเนาะครับเดี๋ยวผมขอเบิ่งได้ครับเลขหยังนี่ครับท่านผู้ชมครับถ้ามักตัวเลขที่แม่แต่เพิ่นตีให้ก็แคปหน้าจอไว้ครับก็คือหกแปดอ่ามีหกแปด
แม่ แม่
สี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ด สี่สามหนึ่งกับศูนย์เก้าแปดครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่ สิบหกเมษายนหกห้าเนาะแม่เนาะ
แม่
ครับอ่าสลับความฝันของแม่แต่ก็เป็นแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแต่ท่านผู้ชมตีเลขเก่งๆกับซอยแม่แต่เพิ่นตีน้ำแดงครับท่านผู้ชมครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้โชคดีสุขผู้สุขคนครับร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับสวัสดีครับครับก็ขอบคุณแม่แต่หลายๆครับที่มาแบ่งปันความฝันให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเอาอวยพรให้ท่านผู้ชมจักหน่อยได้แม่เพื่อมีโชคนำกัน
ก็ไอ้ขั้นแป้ถือก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อมีโชคมีลาภ
ครับ ครับ
แบ่งกันแน่ล่ะ ผู้แป้เป็น
<laughs>
เออแบ่ง
ครับครับ
ไอ้ผู้ฝันนี่แป้บ่เป็นดอก
กันอยู่เด้อวันนี้
ครับครับครับก็ได้เลขประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับสวัสดีครับอ่าได้ก็เลขใดก็แม่บอกอีก
สวัสดีค่ะ จ้า ไอ้เลขหกแปดนี่อันมันสิกลับกันเด้อ
ครับ
เอาสามใส่ทางหน้าเด้อ
อ๋อก็คือสามหกแปดจังซี่บ่
สามสามแปดหก
สามแปดหก
อืมเอากลับกัน
บ่แม่นเอาสามหกเลยสามหกแปดตัวนี้
อืมอ่าอันนี้หกแปดแม่บอกว่าให้ให้กลับกันคือเอาสามใส่
เอาเลขหกมาไว้ทางหลัง
ครับ
เอาเลขสามใส่
อ๋อเป็นสามแปด
แปด
สาม
หก
หก
แปดหก
อ๋อนี่เลขเพิ่มเติม
เลขเพิ่มเติม
อืมครับครับ
สงสัยสงสัย
ครับครับ